สวัสดีค่ะ แม่ตูนกับน้อง ทาบทาบวันนี้แม่ตูนกับน้องทับทับก็อยู่กันที่บ้านไร่พอเพียงค่ะ ก็พาน้องทับทับมากางเต็นท์เหมือนเดิมเลย เพื่อนๆหลายคนก็แบบว่าเป็นกังวลแล้วก็ถามแม่ตูนว่าพาทับทับไปกางเต็นท์บ่อยๆอ่ะไม่ห่วงเรื่องยุงหรอ เพราะว่าเด็กกับยุงอ่ะบางทีก็เรียกว่าจะเป็นของคู่กันเลยแบบเผลอแป๊บเดียวยุงก็กัดเนี่ยค่ะ แม่ก็จะพกอุปกรณ์ ที่ต้องติดตัวไว้ตลอดนะคะ ตัวนี้จะเป็นของน้องทับทับค่ะ เป็นแผ่นแปะกันยุงของ TigerBalm นะคะ ก็อย่างตอนนี้ก็เริ่ม เย็นๆแล้วยุงก็จะเริ่มออกมาแล้ว เราก็อยากให้น้องได้ใช้ชีวิตแบบว่าวิ่งทำกิจกรรมได้เต็มที่ไม่ต้องคอยทับทับระวังยุงลูกระวังยุงลูกก็จะใช้แผ่นแปะตัวนี้นะคะ ในหนึ่งซองก็จะมีหนึ่งชิ้นนะคะทำให้เราสามารถใช้งานได้ยาวนานค่ะ นี่นะคะ เราก็จะฉีกแล้วก็แปะไปที่บริเวณเสื้อผ้าของน้องแต่อย่าแปะที่ผิวหนังโดยตรงนะคะ
แผ่นแปะกันยุง หนึ่ง แผ่นก็สามารถใช้ได้ยาวนาน สี่ถึงแปด ชั่วโมงเลยค่ะ
นี่นะคะก็แปะบนเสื้อผ้าของเขาได้เลย บางทีก็อาจจะแปะบนรถเข็นก็ได้ หรือว่าตามสิ่งของที่อยู่ใกล้ๆตัวน้องอะค่ะ ก็จะช่วยกันยุงได้ พอใช้แผ่นแปะให้น้องนะคะ คุณแม่ก็หายห่วงก็สามารถปล่อยน้องวิ่งได้ตามสบายเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าน้องจะโดนยุงกัดแล้วก็แพ้เป็นตุ่มๆแดงๆเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ ก็แผ่นแปะตัวนี้นะคะที่แปะให้น้อง เพราะว่าเราไม่ต้องใช้เป็นพวกโลชั่นที่เวลาทาแล้วเหนอะตัวน้องจะไม่ชอบค่ะ แล้วก็อาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองนะคะ แต่ว่าสำหรับแม่นะคะ ก็มีตัวนี้ด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นสเปรย์นะคะ ก็ละอองฝอยของเขาจะเล็กมาก แม่ก็จะไว้ใช้ฉีด ตามขา ตามตัว ตามเสื้อผ้าแม่นะคะ เพื่อที่กันยุงเวลาวิ่งไล่จับเขา เขาก็ปล่อยให้เขาวิ่งได้ตามอิสระเลยค่ะ สเปรย์เขาละอองค่อนข้างเล็กนะคะ ก็จะกระจายไปได้ทั่วทุกพื้นผิวค่ะ แบบสเปรย์นะคะ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายค่ะ
สามารถซื้อตามได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ Tops Foodland Gourmet Market Home Fresh Mart Villa Market หรือตามร้านขายยาชั้นนำได้เลยค่ะ
แต่ว่าตัวนี้เหมาะสำหรับเด็กอายุ สาม ปีขึ้นไปนะคะ ของน้องก็ใช้แผ่นแปะไปก่อนค่ะ หาแม่แล้ว หาแม่แล้ว